เสือดาวพบได้ทั่วไปในแอฟริกาใต้รวมถึงบางส่วนของเอเชียตะวันตกและเอเชียกลางรัสเซียตอนใต้และในอนุทวีปอินเดียจนถึงเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และเอเชียตะวันออกเสือดาวถูกระบุอยู่ในบัญชีแดง ไอ ยู ซี เอ็น เนื่องจากถูกคุกคามจากการสูญเสียแหล่งที่อยู่อาศัยและการล่าโดยมนุษย์เสือดาวถือว่าเป็นสัตว์สูญพันธุ์เฉพาะถิ่นในฮ่องกง สิงคโปร์ เกาหลีใต้ จอร์แดน โมร็อกโก โตโก สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ อุซเบกิสถาน เลบานอน มอริเตเนีย คูเวต ซีเรีย ลิเบีย ตูนิเซีย และมีแนวโน้มมากที่สุดในเกาหลีเหนือ แกมเบีย ลาว เลโซโท ทาจิกิสถาน เวียดนาม และอิสราเอล โดยมีการประมาณการว่านับตั้งแต่เสือดาวถือกำเนิดขึ้นบนโลกมีเพียง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ หนึ่งในสี่เท่านั้นที่อยู่รอดจนถึงปัจจุบันเมื่อเทียบกับสัตว์ในวงเสือ และแมวขนาดใหญ่อื่นๆเสือดาวมีขาที่ค่อนข้างสั้นและมีลำตัวยาวและกระโหลกศีรษะขนาดใหญ่ขนของมันถูกทำเครื่องหมายด้วยจุดคล้ายดอกกุหลาบซึ่งมีลักษณะคล้ายกับเสือจากัวแต่ขนาดของจุดจะเล็กกว่าและไม่มีจุดตรงกลางทั้งเสือดาวและเสือจากัวที่มีเมลานิซึมที่ผิดปกติจะกลายเป็นเสือดำขนของเสือดาวช่วยในการพรางตัวได้ดี เสือดาวมีพฤติกรรมการล่าสัตว์โดยซ่อนตัวและซุ่มโจมตีและยังมีความสามารถในการปรับตัวให้เข้ากับแหล่งที่อยู่อาศัยที่หลากหลายตั้งแต่ป่าฝนไปจนถึงที่ราบกว้างใหญ่รวมถึงพื้นที่แห้งแล้งและภูเขาสามารถวิ่งด้วยความเร็วสูงสุด ห้าสิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง สามสิบหก ไมล์ต่อชั่วโมงฟอสซิลเสือดาวที่เก่าแก่ที่สุดที่ขุดพบในทวีปยุโรปมีอายุประมาณ หกแสน ปี ห้า สืบมาจากยุคไพลสโตซีนตอนต้นและยังถูกพบในญี่ปุ่นและสุมาตราลักษณะทั่วไปลำตัวสีน้ำตาลอมเหลืองหรือมีสีเหลืองมีลายจุดสีดำเรียกว่าลายขยุ่มตีนหมาแต้มบริเวณลำตัวเป็นจำนวนมากโดยลายจุดจะเรียงตัวกันเป็นกลุ่มๆโดยจะปรากฏเฉพาะที่บริเวณด้านหลังและด้านข้างของลำตัวแตกต่างจากบริเวณส่วนหัวขาเท้าบริเวณใต้ท้องที่จะมีจุดสีดำปรากฏอยู่เช่นเดียวกับขนใต้ท้องที่มีสีขาวหรือสีเทาขนาดความยาวหัวถึงลำตัว หนึ่งศูนย์เจ็ด หนึ่งสองเก้า เซนติเมตรหางมีความยาว เจ็ดสิบเก้า สองเก้าสิบเก้า หนึ่ง เซนติเมตรใบหูมีความยาว หก ห้าเจ็ด สี่ เซนติเมตรและหนัก สี่สิบห้า หกสิบห้า กิโลกรัมเสือดาวและเสือดำจัดอยู่ในเสือชนิดเดียวกันซึ่งส่วนมากโดยทั่วไปจะเข้าใจผิดว่าเสือดาวและเสือดำเป็นเสือคนละชนิด ซึ่งในการผสมพันธุ์ของเสือดาวลูกเสือที่เกิดใหม่ในครอกเดียวกันอาจมีลูกเสือได้ทั้งสองชนิดคือเสือดาวและเสือดำโดยที่เสือดำจะมีสีขนปกคลุมตามร่างกายด้วยสีดำซึ่งมีลายจุดเช่นเดียวกับเสือดาวเพียงแต่กลมกลืนกับสีขนทำให้มองเห็นได้ไม่ชัดพบในแอฟริกาและเอเชียตั้งแต่แมนจูเรียลงมาถึงอินโดจีนไทยมาเลเซียชวาเอเชียใต้บางส่วนของเอเชียกลางจนถึงตะวันออกกลาง โดยเสือดาวที่พบนอกทวีปแอฟริกามักมีอุปนิสัยดุร้ายกว่า แปด สำหรับประเทศไทยพบตามป่าทั่วไปแต่พบมากทางภาคใต้กินสัตว์ป่าทุกชนิดที่จับได้เช่นหมูกวางลิงนกยูงสุนัขและแมลงบางครั้งปูปลาก็กินว่ายน้ำได้เก่งมักอยู่อาศัยในป่าโปร่งสามารถขึ้นล่าเหยื่อบนต้นไม้หรือลากเหยื่อไปกินบนต้นไม้เพื่อหลีกหนีจากศัตรูได้ตามลำตัวมีลายจุดสีดำบนพื้นเหลืองเสือดาวจัดเป็นเสือขนาดใหญ่ที่มีพื้นที่กระจายพันธุ์กว้างไกลที่สุดและสามารถปรับตัวได้ดีในสภาพแวดล้อมต่างๆโดยสามารถอาศัยอยู่ได้ในอุณหภูมิ สี่สิบสาม องศาเซลเซียสในทะเลทรายหรือกระทั่งลบ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียสในรัสเซีย และยังอยู่ได้ในระดับความสูงถึง ห้าพันสองร้อย เมตรบนเทือกเขาหมาลัยรวมถึงพื้นที่ป่าที่ใกล้กับชุมชนหรือแหล่งที่อยู่อาศัยของมนุษย์ได้ด้วยเชื่อว่าเสือดาวถือกำเนิดมาเมื่อ ห้าแสน ปีที่แล้วที่แอฟริกาก่อนจะแพร่กระจายพันธุ์ขยายไปเอเชียนิเวศวิทยาและพฤติกรรมเสือดาวอาศัยได้ในสภาพแวดล้อมหลายประเภทไม่ว่าจะเป็นป่าหรือพื้นที่โล่งซึ่งมีหินและพุ่มไม้แห้งๆแต่มันชอบสภาพป่ามากกว่าเสือดาวทนแล้งทนร้อนและอาศัยในพื้นที่ห่างไกลแหล่งน้ำได้ดีกว่าเสือโคร่งถ้าจำเป็นจริงๆเสือดาวก็ว่ายน้ำได้แต่โดยปกติมันจะพยายามหลีกเลี่ยง เสือดาวชอบใช้ชีวิตบนต้นไม้และเคลื่อนที่ว่องไวไปตามกิ่งไม้เสือดาวกินเหยื่อทุกชนิดที่จับได้เช่นหมูกวางลิงนกยูงและหมามันจะดักคอยเหยื่ออยู่บนต้นไม้และหลังจากฆ่าเหยื่อแล้วจะลากเหยื่อกลับขึ้นไปกินบนต้นไม้เพื่อป้องกันสัตว์กินซากมาแย่งอาหารเสือดาวเริ่มกินเหยื่อที่บริเวณท้องก่อนในขณะที่เสือโคร่งเริ่มกินที่สะโพกก่อนเสือดาวมีวิธีอันชาญฉลาดในการจับค่างและลิงกินโดยเสือดาวจะวิ่งเหยาะๆไปมาอยู่ใต้ต้นไม้พวกลิงข้างบนต้นไม้ก็จะเริ่มตื่นกลัวและเตรียมตัวหนีโดยพากันกระโดดจากกิ่งหนึ่งไปอีกกิ่งหนึ่ง จากนั้นเสือดาวจะแซงทำท่าปีนต้นไม้ลิงที่มีประสบการณ์น้อยจะหลงกลกระโดดลงพื้นเพื่อหาทางหลบหนีไปตามพุ่มไม้แต่นั่นคือจุดจบของมัน เพราะเสือดาวจะหันมาไล่จับมันอย่างง่ายดายอาหารของเสือดาวนอกจากสัตว์กินพืชจำพวกเก้งกวางแล้วมันยังล่าเหยื่ออื่นๆอีกเช่นกระต่ายนกยูงชะมดหรือแม้แต่สัตว์เล็กๆเช่นงูกิ้งก่าเป็นต้น เรียกได้ว่าเสือดาวกินสัตว์ทุกชนิดที่ล่าได้การล่าของเสือดาวจะคล้ายกับเสือโคร่งคือการไล่ล่าโดยตรงการซุ่มดักเหยื่อแต่จะแตกต่างไปบ้างก็ตรงที่มันอาจจะขึ้นไปพรางตัวสงบนิ่งอยู่บนต้นไม้ เพื่อรอคอยตะครุบเหยื่อที่ผ่านเข้ามาใกล้เมื่อล่าเหยื่อได้มันจะกินบริเวณท้องและซี่โครงก่อนต่างจากเสือโคร่งที่จะเริ่มกินเหยื่อบริเวณสะโพกก่อนนายแพทย์บุญส่งเลขกุลได้เขียนในบทนำของนิยายเรื่องเดชเสือดาวว่าเสือดาวมีความฉลาดและนิสัยระแวดระวังภัยมากกว่าเสือโคร่งเวลาที่มันจะเข้าไปกินซากที่มันกินเหลือไว้จากคืนก่อนมันมักจะแอบดูเหตุการณ์อยู่นานจนแน่ใจว่าไม่มีใครแอบซุ่มนั่งห้างคอยดักยิงมันอยู่มันจึงจะค่อยๆแอบเข้าไปกินซากไม่เหมือนกับเสือโคร่งที่มักเดินเข้าไปอย่างสง่าผ่าเผย ศัตรูของเสือดาวก็คือเสือโคร่งนั่นเองที่มักมาแย่งอาหารของมันบ่อยๆนอกจากนี้ยังมีพวกหมาจิ้งจอกและหมาในที่มักเข้ามาแย่งซากสัตว์ของมันเช่นกันนอกจากนี้แล้วยังมีเรื่องเล่าของพรานหรือชาวบ้านป่าบางคนว่าเสือดาวเวลาเดินจะใช้หางกลบดินเพื่อลบรอยตีนของตัวเองรวมถึงเมื่อเสือดาวจับเม่นกินเป็นอาหารไม่เคยมีรายงานว่าถูกขนเม่นทิ่มตำหรือเล่นงานเอา จนถึงแก่ตายเลยขณะที่เสือใหญ่อย่างเสือโคร่งมักถูกขนเม่นทิ่มตำจนตายบ่อยๆเสือดาวจะมีพื้นที่ในการหากินประมาณ ยี่สิบเเจ็ด สามสิบเจ็ด ตารางกิโลเมตรส่วนใหญ่จะออกหากินตามลำพัง ยกเว้นในช่วงฤดูผสมพันธุ์หรือมีลูกอ่อนปัจจุบันสถานภาพของเสือดาวในประเทศไทยมีจำนวนลดลงเหลืออยู่ตามป่าอนุรักษ์ต่างๆเช่นในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยข้างเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งหยันเรศวรอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานอุทยานแห่งชาติเขาสกประมาณห้าร้อยตัวเท่านั้นเสือดาวชอบอยู่สันโดษจะจับคู่เมื่อถึงฤดูผสมพันธุ์เท่านั้นตั้งท้องประมาณ เก้าสิบ หนึ่งศูนย์ศูนย์ วันออกลูกครั้งละ หนึ่ง สอง ตัวเสือดาวตัวเมียสามารถมีลูกได้ตลอดทั้งปีเมื่อลูกยังเล็กแม่เสือดาวจะคาบลูกไปซ่อนไว้ในที่ที่ปลอดภัย ลูกเสือดาวจะเรียนรู้การล่าเหยื่อจากแม่เสือดาวใช้เวลาประมาณสองปีจึงจะโตจนสามารถช่วยเหลือตัวเองได้และจะแยกออกจากแม่ไปอยู่ตามลำพังเสือดาวมีอายุในสภาพกักขังประมาณ ยี่สิบ ปีถิ่นที่อยู่อาศัยเสือดาวเป็นเสือที่สามารถปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมได้ดีที่สุดเขตกระจายพันธุ์กว้างขวางที่สุด สามารถอาศัยอยู่ได้ในหลายพื้นที่ตั้งแต่ทะเลทรายจนถึงป่าฝนตั้งแต่แอฟริกาเอเชียตะวันออกกลางเรื่อยไปจนถึงจีนและไซบีเรียรวมทั้งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เคยมีผู้พบซากเสือดาวอยู่ที่ระดับสูงสุดถึง ห้าพันเจ็ดร้อย เมตรในเทือกเขาคีรีมันจาโรในเอเชียกลาง เสือดาวส่วนใหญ่อาศัยอยู่บนภูเขาสูงที่สลับซับซ้อนและที่ริมทะเลสาบเดดซีเคยพบเสือดาวอยู่สูงถึงระดับ หนึ่งพันแปดร้อย เมตรในเติร์กเมนิสถานที่โมร็อกโกเคยพบที่ระดับความสูง สามพัน เมตรที่ซาอุดีอาระเบียที่ สองพันหกร้อย เมตรและที่อิหร่านพบที่ระดับสูงถึง สามพันสองร้อย เมตรในอินเดียมีเสือดาวในพื้นที่ทุกประเภทตั้งแต่ป่าชายเลนซุนดาบันจนถึงเขตชุมชนยกเว้นเพียงทะเลทรายเท่านั้นในแถบเทือกเขาหมาลัยยังพบเสือดาวอยู่สูงถึง ห้าพันสองร้อย เมตร ซึ่งซ้อนทับกับเขตหากินของเสือดาวหิมะในประเทศอินโดนีเซียพบเสือดาวเฉพาะที่เกาะชวาและเกาะกันจีน ซึ่งที่เกาะแคนจีนนี้พบซากดึกดำบรรพ์ของเสือดาวที่มีอายุถึงหนึ่งล้านปีเชื่อว่าเสือดาวในเกาะนี้ถูกนำมาจากเกาะชวาแต่เป็นเรื่องน่าแปลกที่ไม่พบเสือดาวในเกาะบาหลีทั้งที่เกาะบาหลีอยู่ใกล้เกาะชวามากกว่าเกาะกันจีนในเกาะบะเนียวไม่มีเสือดาวและเสือโคร่งสันนิษฐานว่าเสือดาวอาจหายไปจากเกาะนี้เนื่องจากบนเกาะไม่มีสัตว์กีบมากพอที่จะเป็นอาหารของเสือส่วนที่เกาะบาหลีและสุมาตราไม่มีเสือดาวเนื่องจากเสือโคร่งครอบครองพื้นที่แทนภัยที่คุกคามแม้ว่าเสือดาวจะมีความสามารถในการปรับตัวเพื่ออาศัยในพื้นที่พื้นที่ มีการรบกวนจากการตั้งถิ่นฐานของมนุษย์ได้ดีแต่ความหนาแน่นของเสือดาวในบริเวณดังกล่าวจะน้อยกว่าพื้นที่พื้นที่ไม่ถูกมนุษย์รบกวนอย่างเห็นได้ชัด โดยอาจต่างกันเป็นสิบหรือเป็นร้อยเท่าความแตกต่างนี้ย่อมแสดงว่าการอาศัยของมนุษย์มีผลต่อจำนวนประชากรของเสือดาวเช่นเดียวกับเสือส่วนใหญ่ภัยคุกคามที่ร้ายแรงที่สุดของเสือดาวก็คือการสูญเสียถิ่นที่อยู่หาศัยแม้ว่าเสือดาวจะปรับตัวเข้ากับป่าชั้นสองได้ดีก็ตามแต่ก็ต้องประสบความยากลำบากไม่มากก็น้อย ปัญหานี้แสดงชัดเจนที่สุดในกรณีของเสือดาวในเอเชียกลางและตะวันออกกลาง ซึ่งถูกคุกคามอย่างมากและอยู่ในภาวะล่อแหลมต่อการสูญพันธุ์อย่างยิ่งถิ่นที่อยู่อาศัยของเสือดาวถูกตัดขาดจากกันจนเป็นผืนเล็กผืนน้อยการจับคู่ผสมพันธุ์จึงเกิดขึ้นในสายเลือดที่ใกล้ชิดหรือแม้แต่มีการจับคู่ระหว่างแม่ลูกทำให้เสือในรุ่นถัดไปไม่แข็งแรงเสือดาวพันธุ์อามูประสบปัญหากับจำนวนประชากรที่เหลือน้อยจนเกิดการผสมพันธุ์ในสายเลือดขึ้นทั้งระหว่างพ่อลูกและพี่น้องตั้งแต่ สองพันห้าร้อยสิบหก จนถึงปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ จำนวนเฉลี่ยของลูกเสือดาวครอกหนึ่งลดลงจาก หนึ่งจุดเจ็ดห้า เหลือเพียง หนึ่งจุด ศูนย์ แต่ก็ยังยากที่จะสรุปว่าการลดลงนี้เกิดจากปัจจัยทางพันธุกรรมความอุดมสมบูรณ์ลดลงหรือเป็นเพียงการขึ้นลงเชิงประกรศาสตร์เสือดาวในหลายพื้นที่ต้องเผชิญกับภาวะอดอยากเนื่องจากสัตว์กีบที่เป็นอาหารหลักถูกล่าไปเป็นจำนวนมากเช่นเสือดาวในแถบรัสเซียตะวันออกบางส่วนต้องถูกฆ่าเนื่องจากไปจับสัตว์ในฟาร์มของชาวบ้านกินซึ่งเกิดขึ้นบ่อยนอกพื้นที่เขตอนุรักษ์โดยเฉพาะในแถบอุทยานแห่งชาติจิตวันนั้นพบว่าบริเวณขอบอุทยานซึ่งใกล้เคียงกับฟาร์มปศุสัตว์จะมีเสือดาวอาศัยอยู่หนาแน่นกว่าในใจกลางของอุทยานเสียอีกเสือดาวเป็นเสือที่มีปัญหาการเผชิญหน้ากับชุมชนมากที่สุดถันปังเจีย หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เคยบันทึกไว้ว่ามีเสือดาวตัวหนึ่งติดกับดักที่ห่างจากปักกิ่งเพียง ห้าสิบ กิโลเมตรในเกาะชวาซึ่งเป็นเกาะที่มีผู้คนอาศัยหนาแน่นที่สุดแห่งหนึ่งของโลกก็ยังมีเสือดาวอาศัยอยู่ความใกล้ชิดนี้ทำให้มีโอกาสสร้างปัญหาขัดแย้งกับชุมชนได้ง่ายเมื่อชาวบ้านรู้สึกว่าเสือดาวเป็นอันตรายต่อสัตว์เลี้ยงหรือตัวเขาเองย่อมต้องล่าเสือดาวเพื่อล้างแค้นหรือตัดปัญหาในอนาคตในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ชาวอินเดีย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ คนถูกเสือดาวฆ่าตายส่วนใหญ่เหตุเกิดในในอุตตรประเทศภัยคุกคามที่รองลงมาก็คือการล่าเพื่อเอาหนังกระดูกแลเครื่องในเพื่อเอาไปทำยาจีนการล่าเพื่อเอาหนังเคยเป็นภัยที่คุกคามเสือดาวในแอฟริกามากที่สุดในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ แต่หลังจากนั้นตลาดขนสัตว์ได้ล่มสลายลงเนื่องจากทัศนะเรื่องแฟชั่นขนสัตว์ของผู้คนที่เริ่มเปลี่ยนไป และเริ่มมีการควบคุมภายใต้อนุสัญญาไซเตสการล่าเสือดาวเพื่อเอาหนังทำให้จำนวนประชากรของเสือดาวลดลงไปมาก และพบว่าเสือดาวถูกจับได้ค่อนข้างง่ายด้วยกับดักทั้งนี้เนื่องจากเสือดาวมักจะเดินหากินเป็นพื้นที่เล็กๆและมีเส้นทางประจำนอกจากนี้การล่าโดยการวางยาพิษก็ฆ่าเสือดาวไปไม่น้อยแต่สำหรับเสือดาวในแอฟริกาตะวันออกแล้ว การล่ามีผลต่อจำนวนของเสือดาวน้อยมากอย่างไรก็ตามอนาคตของเสือดาวก็ยังเป็นเรื่องที่ยากจะคาดเดาพื้นที่อนุรักษ์ในปัจจุบันครอบคลุมพื้นที่อาศัยของเสือดาวที่สำคัญสำคัญเพียง สิบสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น